ซึ่งเราก็มาเริ่มกับแนวทางแรกเลยครับแนวทางนี้เป็นทางของชุดสรุป 2 ตัวบนล่างของอาจารย์พิมลกันต่อนะครับคนคอนถม ซึ่งในงวดนี้อาจารย์พิมลนะครับได้ให้ชุดเลขเด่นบนนะครับ8 2 ตัวบนคือ 18 98 กับ 38 ส่วน 3 ตัวคือ 318 398 แล้วก็ 338 ส่วนวิ่งล่างคือเลขเด่น 8 เหมือนกันนะครับ 2 ตัวล่างคือ 98 78 58 กับ 38 นะครับเป็นแนวทางชุดสรุปแล้วนะครับของอาจารย์พิมลคนคอนถม
จันมนตรีนะคะแอดรวบรวมไว้ให้หมดเลยนะคะในคลิปนี้นะคะชอบสูตรไหนก็ค่อยเก็บแนวทางนะคะมาเริ่มนะคะบอกว่างวดนี้นะคะมั่นใจนะคะทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะงวดของวันที่ 16 มิถุนายน 2564 ก็ให้เด่นเลข 7 นะคะแล้วก็ชุดเลข 2 ตัวนะคะก็ให้ 78 นะคะ
ยันยิ้มแป้นนะคะของคนโคราชค่ะงวดที่ผ่านมานะคะในการให้เลขเด่นเลข 5 กับเลข 6 ค่ะบนล่างนะคะ ซึ่ง 5 มาล่างค่ะงวดนี้ค่ะให้เด่นบนล่างกันที่เลข 5 และเลข 8 นะคะ 5 อะไร 8 อะไรนะคะ
กันที่แอดมินดาวรุ่งอีกท่านหนึ่งนะครับ หวยคนอ้อมน้อยนะครับ ก็ส่งไลน์มาหาแมวดำเลยบอกว่าอยากมีแนวทางดีๆมาแบ่งปันเพื่อนสมาชิกงวดที่แล้วผมให้ 4 5 ตรงๆเลยนะครับ มางวดนี้เลขมีกี่ตัวครับเนี่ย1 2 3 1 2 3 4 5 15 ตัวนะครับ มางวดนี้หวยคนอ้อมน้อย เลขที่ได้มี ให้ตัวเด่นเฉพาะที่วงกลมไว้นะครับ 9 4 9 5 9 8 7 5 8 5 8 9 5 8 5 9 4 9 นะครับก็ เป็นเลขกลับนะครับท่านผู้ชมจริงๆก็มีไม่กี่ตัวนะครับ 4 9 9 4 5 9 9 5 7 5 5 7 9 8 8 9 แต่ ก็น่าจะอั้นแล้วนะครับส่วนตัวนี้เจีย 2992 นะครับเนี่ย แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ
เราจะมาดูในส่วนแนวทางของแอดจินกันต่อนะครับแนวทางนี้งวดที่แล้วนะครับแอดไม่นำมาแบ่งปันนะครับเห็นไปทางที่เดินดี 3-4 งวดติดนะครับก็เลยจะนำมาแบ่งปันในงวดที่แล้วมาเลขเด่น 2 ตัวนะครับ5 กับ 7 เลย ส่วนชุด 2 ตัวก็มาชุด 5 4 นะครับมาล่างตัวกลับ ซึ่งเดินดีต่อเนื่อง 3 งวดติดแล้วนะครับงวดนี้แนวทางให้มาแล้วนะครับคือวิ่งลูด 8 กับ 9 2 ตัวให้เน้นมาที่ 92 94 95 96 นะครับหลัก 9 ส่วนหลัก 8 คือ 84 85 87 กับ 89 ส่วน 3 ตัวคือ 987 287 นะครับของแอดจินในงวดนี้เพื่อนๆคนไหนที่อยากนำไปใช้นะครับก็มาลองพิจารณากันดูครับ
ควายคนโก้นะคะงวดที่ผ่านมานะคะพี่ควายคนโก้ก็เข้าเป็นตัวกลับนะคะตัว2ตัวบน 27 แนวทางงวดใหม่นะคะท่านไหนที่รอแนวทางนะคะพี่ควายคนโก้นะคะแนวทางหวยรัฐบาลนำมาแบ่งปันให้ในงวดของวันที่ 16 มิถุนายน 2564 นะคะเป็นชุดเต็มตัวที่ให้เด่นนะคะตัวเดียวก็ให้เด่นเลข 8 นะคะงวดนี้เลข 8 มาแรงนะคะเลข 8 เลข 5 นะคะ
เลขเด่นกันบ้างนะครับ เด่นนี้เป็นเด่นหลักหน่วยล่างของแอดนันนะครับ เดินดีผ่านมาหลายงวดซ้อนนะครับ ซึ่งแนวทางนี้แอดไม่แน่ใจนะครับว่าเคยลงไปแล้วหรือเปล่านะครับ ซึ่งถ้าลงซ้ำก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าแนวทางเยอะนะครับแอดก็จำไม่ได้ ซึ่งในงวดที่แล้วก็ผ่านนะครับ เข้าเลขเด่น 5 นะครับ สลากออก 4 5 มาหลักหน่วยในงวดนี้ให้เลขเด่นหลักหน่วยล่างคือ 0 กับ 1 นะครับ เป็นทางเลขเด่นเฉพาะหลักหน่วยล่างเท่านั้นนะครับของแอดนันเพื่อนๆคนไหนที่ติดตามนะครับมาเซฟกันได้เลย